สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพิเศษสุดๆเลยค่ะ เราอยู่กันที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม ค่ะ วันนี้นะคะ เก๋มีแขกคนพิเศษค่ะ เป็นลูกค้าที่ใช้รถ Subaru ของเราอยู่นะคะ ใช้มาแล้วเนี่ยน่าจะ สาม ปีจะเข้าปีที่ สี่ แล้วค่ะ เดี๋ยวเก๋มาสัมภาษณ์ความประทับใจของคุณสรรเสริญกันนะคะ ว่าเขาชอบรถ Subaru เพราะอะไร ได้ค่ะ เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สรรเสริญ นี่คุณสรรเสริญหรือคุณออฟนะคะ เป็นลูกค้าที่ใช้
ครับ
Subaru ของเราแล้วเนี่ยเกือบสี่ปีแล้วนะคะพี่ออฟ
ปีที่สี่ครับขึ้นปีที่สี่
นี่ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเก๋ขอถามนิดนึงว่าทำไมพี่ออฟตัดสินใจซื้อ
ครับ
Subaru คะ เป็นเหตุผลอะไรที่ทำให้มาซื้อ Subaru คะ
เป็นรถที่เฝ้ารอครับเพราะว่า ความฝันของเราเนาะเราก็อยากมีรถ Subaru หนึ่งคันแต่ Subaru คันนั้นน่ะต้องเป็นรถที่ประกอบในประเทศ แล้วก็ติดตามมา Subaru มาโดยตลอดนะครับปรากฏว่า เขานำ เอา เทคนิค จากการประกอบที่ญี่ปุ่นมาไว้ที่เมืองไทยตั้งแต่การขึ้นแพลตฟอร์ม การทำแชสซี ทำให้เกิดความมั่นใจว่า Subaru ที่เราเลือกก็คือตัว Forester ตัวนี้ มันจะตอบโจทย์ในการใช้งาน ตอบโจทย์ในการใช้งานแล้วก็ ไลฟ์สไตล์ของเราว่า เรา เป็นคน ที่ชอบขับรถแล้วมีความสุขทุกครั้งที่อยากอยู่หลังพวงมาลัย แล้วคนที่จะอยู่หลังพวงมาลัยเราจะได้ความปลอดภัย นะครับ มันก็ต้องเลือกกันระหว่าง รถที่ดี กับรถที่ขับสนุก นะครับแต่ผมเลือกรถที่ขับดี Subaru เป็นรถที่ขับดีนะครับก็ต้องขอบคุณน้องเก๋นะครับที่ ที่เป็นที่ปรึกษาการขายให้อย่างดีนะครับในเรื่อง คำแนะนำต่างๆแล้วก็แพ็กเกจที่ได้ ผม ซื้อที่ serithai นะครับซึ่งเป็น ใหญ่ของ Subaru คอมเมนต์เลยว่าดีครับที่นี่ดี
ค่ะโห
นะครับแล้วก็
ค่ะ
ทั้ง เราเป็นลูกค้า ไม่ได้เป็นแค่ลูกค้าอย่างเดียวเราเหมือนพี่น้องกันเนาะ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ออฟ
เราเหมือนพี่น้องกันแล้วก็
ค่ะ
ยังมีอะไรก็ให้คำปรึกษา กันมาโดยตลอดในเรื่องของ เทคนิคการใช้รถนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับ ผู้ที่ชื่นชอบ Subaru เหมือนกันเรามันสายเลือดซูบี้นะครับซูบี้
โอ้ย นี่เลยค่ะ
มันก็
อ่า
ต้องเลือกในสิ่งที่ใช่ นี่คือ My Life
ใช่ค่ะ It's my life นะคะ Subaru นะ คะ
My Life
ยังไงเนี่ยต้องขอบคุณพี่ออฟมากๆเลยที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็
ยินดีครับ
เทคนิคต่างๆ จริงๆแล้วเก๋ได้เทคนิคการขายเนี่ยมาจากลูกค้าทั้งนั้นเลยนะพี่ออฟเป็นเป็นหนึ่งในนั้นค่ะที่คอยสอนเทคนิคต่างๆให้เก๋เพื่อที่จะไปแชร์สำหรับลูกค้าต่างๆเอาละค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะมาเที่ยวงานมอเตอร์โชว์นะคะ
ยินดียินดี
เริ่มแล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง มีนานี้ถึงวันที่ สอง เมษายนนี้นะคะ
ครับ
เชิญเลยค่ะที่บูธ Subaru มีโปรเด็ดๆแน่นอนค่ะยังไงวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
<laughs>